ชูนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้ว กลายเป็นหนอนไต่ดึบดึบ ชูนิ้วขึ้นมาสองนิ้ว กระต่ายกระโดดไปมา ชูนิ้วขึ้นมาสามนิ้ว แมวเหมียวร้องเรียกเพรียกหา ชูนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว กลายเป็นแมงมุมไต่ขึ้นบนฟ้า ชูนิ้วขึ้นมาห้านิ้ว กลายเป็นดอกบัวสวยงาม สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ หลังจากที่เราเรียนออนไลน์กันไปนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์นี้เราก็มาเรียนกันทางออนไลน์อีกหนึ่งสัปดาห์นะคะ รับรองว่าสัปดาห์หน้าเราต้องได้เจอกันแน่นอนค่ะ ปิดเรียน 2 อาทิตย์นี้เด็กๆอยู่ที่บ้านเป็นยังไงบ้างคะ อย่าลืมนะคะ เปิดดูคลิปวิดีโอแล้วก็ทำใบงานส่งคุณครูด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเราก็จะมาพบกันในหน่วยเรื่อง พาหะนำโรค พาหะนำโรคนะคะ จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ร่วมกันนะคะครูเนียงก็มีกิจกรรมเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆมาฝากเด็กๆนะคะ จะพาเด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับพาหะนำโรคนะคะ ว่าเป็นยังไงเด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วลุกขึ้นขยับแข้งขยับขาไปพร้อมๆกับครูเอี้ยงเลยนะคะ
เอาละค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรคนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีสัตว์ตัวอะไรบ้างนะคะ ยุงลายนะคะ เป็นพาหะนำโรคไข้เลือดออกนะคะ แมลงวันนะคะ เป็นพาหะนำโรคอหิวาตกโรคนะคะ ต่อไปนะคะแมลงหวี่ก็จะเป็นพาหะนำโรคทำให้เราเป็นตาแดงได้นะคะ ต่อไปนะคะ หนูก็จะเป็นพาหะนำโรคกาฬโรคนั่นเองค่ะ ตัวต่อมาก็คือแมลงสาบนะคะ เป็นพาหะนำโรคก็คือวัณโรคนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ เจ้าสุนัขนะคะ สุนัขก็เป็นพาหะนำโรคพิษสุนัขบ้านะคะ ค้างคาวเป็นพาหะนำโรคไข้สมองอักเสบนิปานะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นไก่นะคะ เด็กๆเป็นพาหะนำโรคไข้หวัดนกนะคะ และนอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ที่เป็นพาหะนำโรคนะลูกนะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เด็กๆพบกันใหม่ค่ะ